ธรรมะคำสอน หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เรื่อง โลกนี้เป็นอนิจจังทั้งหมด พิจารณาเพื่อให้เห็นสัจธรรมเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังในโลกอันนี้ ให้ทราบไว้ว่าอย่างถึงใจ ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง โลกอนิจจังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แม้ที่ในร่างกายจิตใจของเรา ความคิดความปรุง มันก็เปลี่ยนแปลงเหมือนเหมือนกันหมด หามีความแน่ใจได้ไหม จิตใจของเรานั้นเป็นนักภาวนา พิสูจน์ความเรื่องความเป็นเคลื่อนไหวของภายในเข้าออกนอก เข้านอกเข้าออกใน พิจารณาให้ละเอียดทั่วจนถึงรอบขอบชิดให้หมด แล้วปล่อยวางตามความเป็นจริง เมื่อปล่อยวางไปตามความเป็นจริงนี้ จิตก็รู้สภาวะธรรมทั้งหลาย แม้จะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เป็นเรื่องจิตไปปรุงแต่งไปมั่นหมายให้เข้า เมื่อจิตรู้ตามความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ไม่ตำหนิกัน จิตก็เป็นความจริง สิ่งเหล่านั้นก็เป็นความจริง ต่างอันความจริงแล้วไม่กระทบกระเทือนกัน ย่อมไม่ได้รับความทุกข์ มีความสุขสบาย เป็นผลแห่งการพิจารณาด้วยจิตภาวนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน